2ก็ฝึกในพื้นที่นี้ตำบลที่ผู้กล่าวรายงานกล่าวทั้งหมดเนี่ย เป็นตำบลที่ผมได้ใช้ฝึกตั้งแต่ผมเป็นผู้หมวดผู้กองจนถึงเป็นผู้พันก็ใช้พื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับก็รู้สึก เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาในวันนี้นะครับเพราะนั้นหลังจากนี้แล้วก็ขออนุญาตให้กับในแต่ละส่วนได้กรุณามอบผ้าห่มตามที่นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับขอให้ประสบความสุขความเจริญแล้วก็หลังจากที่รับมอบแล้วเดินทางกลับโดยปลอดภัยครับขอบคุณครับ เป็นลูกเป็นหลานของทุกคนอยู่นะครับในพื้นที่หนองหมอฝ้ายผ่านไปไปมาก็ ทักทายกันนะครับเราก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็ปีนี้นำเรียนนิดนึงว่าประมาณช่วงเดือน ประมาณ มกราหรือกุมภานะครับคงจะมีฝึกในพื้นที่เห็นรถทหารผ่าน
ก่อนนะครับร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับ
พร้อมนะครับหนึ่ง สอง สาม